สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนร่าง LR Vegito ครับผมนะถ้าเกิดว่าใครติดตามไลฟ์หรือว่าติดตามคลิปที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าผมเปิดได้ LR Beto อัปเดตเลยก็คือผมได้มาอีกตัวผมนะสำหรับ LR Beto นะ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนคือตอนเนี้ยตอนแรกผมได้มาแค่ตัวเดียวใช่ไหมทำไปทำมาเปิดได้อีกตัวในช่วงที่ผมพยายามเปิดหากาชาโงกุน GT ผมได้มาอีกตัวปลดล็อกเส้นทางได้อันหนึ่งครับผมนะกลายเป็นว่าเพิ่งได้ LR ใหม่และได้เส้นทางมาด้วยเลยจะว่าโชคดีก็อาจจะดีโชคร้ายอาจจะร้ายคือผมเปิดหวังจะเอาโกคู GT ตัวใหม่แต่ไม่ได้สักทีเว้ยผมเปิดมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยตอนนี้ขาดแค่ตัวเดียวที่จำเป็นแหละแต่ได้ LR Beto มา2ตัวก็ไม่เป็นไรละกันผมจะพยายามเปิดต่อไป โกคู GT มันก็ดีนะแต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนร่าง LR Beto ก่อนผมนะโอเคตอนนี้ก็ขาดอีกแค่เหรียญเดียวผมนะคือเหรียญจากด่านนี้ เหรียญจาก Blessing Blue Fusion ไอ้นี่มันด่านที่มันง่ายลงมาเปล่าวะ <laughs> เออว่ะตุเผลอเล่นด่านยากไปหมดแล้วเหลือแค่ด่านง่ายลงมาไม่เป็นไรหรอกมั้งเอามา <laughs> โดยทีมที่ใช้ก็เอาตัวที่ผมเพิ่งทำไป part ที่แล้วทีมเบจิต้า Family มาลองแล้วกัน นะ ที่ part ที่แล้วผมทำเบจิต้าไปผมนะก็เอาทีมเบจิต้า Family มาได้เดี๋ยวผมขอไปลองเลือกดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนมาบ้าง เบต้า Family ถ้าจะเอาแรงๆก็เอาตัวนี้นำมาผมนะ เบโต้มันสีเขียวใช่ไหมงั้นก็เอา LR เบต้านำเลยก็ได้แล้วก็เบต้าตัวใหม่ผมนะเบต้าตัวนี้ผมได้มานี่แรงมากเลยนะแนะนำถ้าเกิดใครมีเอามาใช้ผมนะ เบต้าเปลี่ยนร่างเหลืองแล้วก็มันเป็นตัวเบโต้ สีเขียวเน้นสีเขียวถ้ามีสีม่วงก็ดีแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเลยสีม่วง <laughs> นะเอาทรังมาก็ได้ทรังค่อนข้างจะแรงทรังดาบลิเก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอา ECA Beta มาแล้วกัน damage น่าจะโอเค โอเคทีมนี้ ขอแค่ไม่มีสีฟ้าน่าจะโอเคโอเคมา เพื่อนเป็นเบจิต้าอีกตัวหนึ่งครับผมนะมันนำ GT Hero แล้วก็เบจิต้า Family เหมือนกันนะผมเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยผมกาผิดผมควรจะกาให้ เหรียญมันเหลือด่านสุดท้ายตัวเล่นผิด <laughs> เห็นมันเป็นร่างธรรมดานึกว่าด่านมันง่ายกว่าที่ไหนได้ไม่ตัวเผลอเล่นด่านยากไปหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรามาง่ายๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนร่างแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปลองด้วยผมเนี่ย มันมีทีมที่ผมอยากลองอยู่เมื่อผมเปลี่ยนร่างตัวนั้นไปแล้วโอ้โหลูกแก้วเปิดมาก็ไม่ดีเลยไม่เป็นไรหรอก มันแค่ร่างแรก <laughs> ยัดให้หมดเลยแล้วกัน LR Beto ตัวนี้หลายคนบอกว่าดีกว่า LR Gogeta ที่มาพร้อมกันนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ในแง่ความหล่อคิดว่าแอนิเมชัน LR Gogeta น่าจะหล่อกว่า แต่ในแง่การใช้งานเขาบอกว่า LR Beto จะดีกว่า ซึ่งผมก็โอเคผมมีทั้ง2อันก็ใช้มาทั้ง2อัน <laughs> ไม่ต้องอะไรมาก เราก็ผ่านกันไปไวๆกันนี่ไงผมมี LR Beta เพื่อการนี้ เอาลูกแก้วไป ได้ทำให้ตาใหญ่ด้วยเยี่ยม ฟิวเจอร์ทั้งดาบลิเกผมนะผมปลดล็อก3เส้นทางถ้าใครไม่รู้ <laughs> ได้มาตั้งแต่กาชาจาเนมบ้าที่พยายามจะเปิด หาตัวในจาเนมบ้าแต่ไม่ได้ ส่วนใหญ่ได้ทรัง สามัดฟ้าผมพยายามเปิดหาสามัดฟ้าปรากฏว่าได้ทรังมา3ตัวไม่ได้สามัดฟ้าสักอันโอ้นี่ไงเคาน์เตอร์ นี่นะ LR Beta ไซย่า4นี่ผมเคยทำคลิปเปลี่ยนร่างไปแล้วผมเลยไม่ทำซ้ำผมนะเลยไปแอบทำมา <laughs> เน่และตัวนี้ก็เปลี่ยนร่างได้ผมนะเอาจริงตัวนี้ลูกเล่นก็เยอะนะ มันมีเปลี่ยนร่างมีอะไรแล้วก็จะมีพลังตามลูกแก้วด้วยยิ่งได้ลูกแก้วเยอะยิ่งดี ผมก็จะอย่างนี้เลยแล้วกันแล้วก็เอาลูกแก้วไป9อัน ได้พลังทุกอย่างครับผมนะทั้งป้องกันและโจมตี ไอตัวเบจิต้า GT ตัวใหม่นี้ก็ได้พลังเยอะตามลูกแก้วเหมือนกันนะได้ลูกแก้วเยอะยิ่งแกร่ง พยายามหาลูกแก้วให้2ตัวนี้เยอะๆอะไรอย่างงี้ มาจินเบจิต้า เท่นะตัวนี้ แล้วเดี๋ยวทีมเบจิต้านี้ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมทำอยู่คือ ECA มาจินเบจิต้าแดง เดี๋ยวลองมาใส่ดู ดูว่ามันจะแรงแค่ไหน ในกาลิการไฟ ไอตัวเบจิต้า GT เนี่ยมันทั้งถึกแล้วมันก็ตีแรงนะตีก็ 2-3 ล้านขึ้นเนี่ย ปกติถ้าไม่ buff ไม่อะไร แล้วก็ ความถึกนี้ก็ใช้ได้เลยเอาเป็นตัวแทงได้อย่างสบายโอ้ได้ท่าพิเศษก็จัดเลยแล้วกันนะ
The real fight begins now.
Now
No one can stop me now.
ตานมี now
Final shine!
อาท่ายิงเข้าไปให้ผมเนี่ย ใช้เล่นใช้เล่น ใช้เล่นอะไรอะ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> พูดตามตรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หวังว่ามันจะแรงกว่านี้ นะ ตายอยู่มั้งเนี่ยแค่เบต้า GT ตัวเดียวก็น่าจะตายแล้ว ก็อย่างผมบอกไปผมพลาดผมมาเล่นด่านที่มันความยากรองลงมาไม่ใช่ด่านยากสุดของไอ LR Beto ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอผมได้ LR เบโตมาผมจะไปลองด่านโกคูใหม่ครับผมนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะได้โกคูใหม่หรือเปล่า แล้วก็ ผมจำเป็นต้องใช้เหรียญด่านมันด้วยในการเปลี่ยนร่างบางตัวที่ผมก็มีเหมือนกัน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปลองเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดได้โกคู GT ใหม่มาค่อยไปลองอีกรอบก็ได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปลองด่านโกคู GT ใหม่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เล่น <laughs> เพราะไม่ได้ตัวแม่งสักที โอเคผมนะเท่านี้ก็เรียบร้อย มาเปลี่ยนร่างกันเลย ทีมเบต้าแฟมิลี่นี่ก็ยิ่งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ พอมีเบต้า GT ใหม่มา ทั้งความถึกทั้งความแรงอะไรเริ่มจะสมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆ มาเปลี่ยนร่างเบโต้ LR เบโต้ปึ๊บเรียบร้อย LR Vegito เย่มาLR เบโต้ผมนะ training เลยก็ได้ไหมเอาเท่าที่มีไปก่อน Great Success หรือว่าอันนี้ดี อันนี้จะคุ้มกว่ากัน อันนี้ก็ได้ แล้วก็ของ train มีอยู่เนาะอย่าลืมใส่การ์ดปู่ยัดไปเลยอ่ะ ไม่มีเซนี่เหรอ ตังกูหมดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอหาขายรูปปั้นก่อนนี่ไง เกือบไปแล้วไหมล่ะ มา อ้าว อยู่ไหน LR อยู่นี่ โอเค ล็อกไว้แล้วผมนะไม่ต้องห่วงผมล็อกไว้แล้ว <laughs> เสียวจริงอะไรจริง แล้วก็นี่ เย้ ถ้าไม่ตายก็จะเต็มครับผมนะ ตอนนี้ผมยัดแล้วเลเวล 130 ก็ถือว่าโอเค ทีมที่ผมจะทำก็คือทีม Final Trump Card ครับผมนะ ผมสังเกตเห็นว่าตัวละครในทีมนั้นแม่ง เก่งเยอะเลยนะ เราจะลองจัดทีม Final Trump Card ครับผมนะ ที่ไอ้2ตัวนี้ทั้ง LR โกจิต้าและ LR Vegito เป็นผู้นำครับผมนะ ผมน่าจะถึงเวลาได้ลองทีมนั้นแล้ว ตอนแรกๆที่ได้โกจิต้ามายังไม่ค่อยจะมีตัวละครทีมนั้นไง ตอนนี้พอได้ LR เบโตมาเพราะว่าทีมไอ้ Final Trump Card นี่น่าจะแหลมขึ้นเยอะนี่ ผู้นำมันน่าจะเท่ากันเลยปะ150 อ แล้วก็โกจิต้า150 อ เช่นกันโอเค ก็จะเอาตัวไหนนำก็ได้เบโต้นำไป โกต้าเย่แล้วก็ LR อีก2ตัวโอ้โหทีมนี้ LR 4ตัวแหลมๆทั้งนั้นครับผมเนี่ย แล้วจะใส่ตัวไหนเข้าไปเพิ่มอีก ก็มีเอา เคฟล่ามาเปลี่ยนลูกแก้วให้พวก LR ทั้งหลายได้ใช้ อีกตัวหนึ่งก็โกจิต้าหรือโกเทนครูดดี ด่านโคคูเป็นสีเหลืองกันเอาโกจิต้าฟ้ามา โอเค ทีม Final Trump Card ครับผมนะ นี่เป็นทีมที่ total attack total HP เยอะสุดแล้วมั้งเป็นแสนทีมอื่นที่ผมมีนี่ไม่ถึง นี่กลายเป็นทีมที่เยอะที่สุดครับผมนะค่าตรงเนี้ย เลือดก็คงจะเยอะที่สุดแล้วมั้งพอมี 4 LR โอ้ let's go เลยกันนะผมนะ ไปลองในด่านโกคูใหม่อ้าว stamina กูจะหมดเวรกรรมทั้งนั้นเล่นด่านโกคูใหม่ความยากแรกไหม <laughs> แค่นั้นละกันเพราะว่า stamina ผมหมดผมขี้เกียจใช้ตังเปยังไม่ได้เล่นพอดีอ่ะจัดมา เราก็จะเอาเบโตโกต้าของเพื่อนมา ทีม Final Trump Card นะผมเนี่ย มันเป็นทีมที่ตัวละครมันไม่ค่อยมีเพราะมีแต่ตัวเทพๆแต่พอมีตัวละครแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นทีมที่ เก่งน่าดูเลยเนี่ยเอาเบโต้เน้นเบโต้มา
All right, let's do this.
ผมว่าทีมนี้นี่เลือดเท่าไหร่ 530,000นี่เป็นทีมที่เลือดเยอะที่สุดในบรรดาที่ผมมีตอนนี้แหละโอเค ทีม 4 LR ท่านเอ้ย ผมเชื่อว่ามันมีอีก บางตัวที่ผมยังไม่มีแต่ตอนนี้มีเท่านี้เล่นเท่านี้ไปก่อนผมเนี่ย LR เบโต้โอ้โหอยู่ด้วยกันนี้ได้ไหมลิงก์ดีกว่าป่ะ อยู่กับเบโต้บลูลิงก์ดีกว่าล่ะอย่างนี้ก็ได้นี่ ให้มันอยู่ตรงกลางไป ไอ LR เบโต้นี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะผมว่าไม่ได้ตกยุคอะไรเท่าไหร่เลย มาลองโจมตีรอบนี้เป็นรอบที่ท่าไม่ตายไม่เต็ม ดูว่าจะเป็นท่าแบบไหนผมนะจะว่าไปแล้วต้องดูท่าด้วยว่าท่าอะไรบ้างเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่านะเว้ยขอดูท่าก่อน เบโต้มันแรงเนี่ยโอเคพอได้พอได้มา LR เบโต้ ดีท่าเตะยังรอยังรอโอ้โหบิ๊กแบงอาท่า แอนิเมชันถือว่าสวยนะอุ้ย2รอบโอเค ตัวนี้มีโอกาสตีเบิ้ลเยอะอยู่เหมือนกันนะผมเนี่ย เตะตายเลยเคโคตรโหด <laughs> ผมคิดว่าผมคงไม่ได้เปลี่ยนร่างคงไม่หวังอะไรมาก <laughs> เนี่ย รอบนี้ท่าใหญ่ได้ไหมอยากจะดูท่าใหญ่ อันไหนดีกว่ากัน พอกันโอเค มา โกจิต้าให้ไปอยู่ rotation ให้ไปอยู่อันดับ3เพื่อให้มันได้ใช้ท่าดีๆ มา ท่าใหญ่เบโต้ผมนะ บึ๊บบึ๊บเมื่อกี้ก็ใช้ท่าใหญ่นี่ว่ะ <laughs> นี่คือท่าใหญ่ บิ๊กแบงแล้วก็ท่าเล็กคือท่ากวักมือแล้วก็ต่อย นี่ไง <laughs> โหยทำไมมันใส่รัวขนาดนั้นวะเนี่ย มันต่อยรัวเหมือนกันในตัวนี้ แล้วก็มีความถึกความไลผมนะเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างจะง่ายเลยโอเคนะ มานี่ไง พอเคฟ้าเป็นลูกแก้วให้ก็จะง่ายขึ้นแล้วผมเนี่ย เอาลูกแก้วไปอีก แต่อาเบโต้นี่ มันก็ตีแรงนะไม่ใช่ว่าจะตีไม่แรงเท่าโกจิต้าแต่เมื่อไหร่ <laughs> damage ก็ใช้ได้อยู่นะโอ้จะว่าไปแพ้ทางลืมดู ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกมั้ง บิ๊กแบงอาทาต่อโหมันเบิ้ลบ่อยมากเลยเนี่ย <laughs> รออยู่นะผมว่าแอนิเมชันอาจจะหล่อไม่เท่าโกจิต้าแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่ามันก็หล่อ <laughs> ความ smooth แอนิเมชันอะไรนี้ถือว่าสวยอยู่โอ้ยถ้าไม่ตายใส่เบโต้180,000เลยวะ อันตรายเหมือนกันเนี่ย เคฟ้า คุณเธอบอกอุตส่าห์เปลี่ยนลูกแก้วเพื่อให้ตัวใช้เองที่จะได้มาเปลี่ยนให้พวก LR <laughs> โอ้นี่ไงได้เปลี่ยนร่างโหโชคดีโดนตีแรงเลยได้เปลี่ยนร่างผมนะได้รอ LR เบโตบลูตอนแรกนึกว่าจะไม่เปลี่ยนร่างได้เปลี่ยนผมนะเบโตบลู เย่ มา ก็อันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะแพ้ทางอย่าไปกลัวเบโตบลูสู้ๆฆ่าได้ป่ะมาดูท่าใหญ่มันนะผมนะโหทุกท่านโชคดีมาก ท่าใหญ่โว้ต่อยรัวๆอันนี้ท่าขั้นแรก นี่ท่าต่อยเหมือนตัวแดงเลยแต่เป็นท่าต่อยที่หล่อกว่า อีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันท่าต่อยของตัวสีแดงแหละแต่หล่อกว่าโอ้ไม่ท่าฟันด้วยรอบนี้ นี่ไงรอบที่สองนี่เป็นท่าใหญ่ เท่นะผมว่าทำไม่ตาย แล้วคือมันเบิ้ลบ่อยมากเลยเนี่ย ใช้ได้แหละอย่างเท่ อีกหนึ่งตัวที่เข้ามาในทีมผมนะเย่ โอเคผมนั่นคือการเปลี่ยนร่าง LR Beto และการลองทีม Final Trump Card 4 LR ที่ผมมีตอนนี้ผมนะตอนนี้ทีมผมนี่เริ่มจะโหดขึ้นเรื่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆไม่นานเราจะกลับไปเป็นเหมือนยุคสมัยก่อนอีกครั้ง <laughs> ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ก็เยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน Goodbye หน่อย Good night.